กระเพาะปลาแน่นๆพี่น้อง โอ้ เบิ่งเด้อ อืม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนค่ะ อยู่กับฟางทางอีสานเด้อจ้ะคือเก่าคือเดิมเนาะเพิ่มเติมก็คือ นำความแซ่บมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะมื้อนี้ฟางก็ ว่าจะมากินกระเพาะปลาร้านนี้เนาะปกติฟางก็มากินประจำอยู่แล้วที่นี่มื้อนี้ฟางมีโอกาสมารีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกัน ในช่องฮักอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ ร้านอาหารแห่งนี้ก็มีอาหารหลากหลายแนวเนาะบ่ว่าสิเป็นไก่อบโอ่งปลาเผานะคะ ส้มตำ ก๋วยเตี๋ยวเนาะ แต่ส่วนมื้อนี้ฟางว่าจะมารีวิวกระเพาะปลาเป็นเมนูที่ฟางมัก ที่สุดเนาะ <laughs> เป็นเมนูที่ฟางมัก มักกินเออมักกินอีกเมนูหนึ่ง เพราะสมัยแต่ช่วงที่ฟางเรียนหนังสืออยู่ เวลาฟางเลิกงานฟางก็จะไปกินกระเพาะปลานี่ละจ้ะแต่ แบบนี่ร้อยเอ็ดนี่ยังบ่ทันได้มีร้าน กระเพาะปลาเนาะแถวนี้เนาะแต่เผอิญว่าพี่เลาเปิดร้านใหม่ได้ประมาณ สามสี่เดือนแล้วค่ะ ฟางก็มาอุดหนุนเรื่อยๆกระเพาะปลาร้านนี้แซ่บค่ะ บอกเลยว่าอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพา พ่อแม่พี่น้องเข้าไปเยี่ยมชมในร้านแล้วก็ไปเบิ่งครัวเพิ่นเนาะว่าเพิ่นมีเมนูอิหยังแหน่มื้อนี้ ไปกันค่ะ ไปกันเลย
แล้วสิเฮ็ดก๋วยจั๊บกระเพาะปลาแล้วก็ ก๋วยเตี๋ยว
อ่ะพี่พี่มีโปรโปรโมชั่นอีหยังเนาะจ๊ะ
โปรโมชั่นทุกวันที่สิบสี่
กระเพาะปลาราคา
ยี่สิบเก้าบาทจากกระเพาะปลาก๋วยจั๊บ ก๋วยเตี๋ยวยี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้าบาทนะคะ
ยี่สิบเก้าบาท
อ๋อยี่สิบเก้าบาท
จ้ะเฉพาะเฉพาะวันที่สิบสี่
เฉพาะวันที่สิบสี่เป็นวันพิเศษยังนะจ๊ะ
วันมือเปิดร้านจ้ะครบมือเปิดร้าน
อ๋อ ครบวันเปิดร้านนะคะ เป็นราคาโปรโมชั่นเนาะ เออพ่อแม่พี่น้องผ่านมาทางนี้มาอุดหนุนได้เด้อ หรือว่ามาเที่ยวทางนี้ บ่แม่นวันที่สิบสี่ก็ราคาบ่แพงเนาะ
บ่แพงจ้ะ
อย่างละเท่าไหร่คะ
สี่สิบจ้ะสี่สิบห้าสิบ
อย่างละสี่สิบบาทนะคะ อืม ถ่ายรูปตอนรีวิว
ไม่ถ่ายรูปไอ้นี่ถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ตามได้นี่
ค่ะ หม้องนี้ก็มีแพให้นั่งเนาะ สำบายสำบายค่ะ บรรยากาศดีๆ น้ำกำลังหงนาเลยค่ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแรงแรงพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกแรงคักจนฟางนอนบ่หลับเลย ทั้งฟ้าก็ร้อง สามถึงสี่ชั่วโมงเมื่อคืนนี้ น้ำท่วมนาเลยจ้ะ มื้อนี้ก็เลยบรรยากาศดีๆออกมาหาเที่ยวข้างนอกก่อนนะก็เลยว่าโดนๆเทื่อเนาะค่ะ ออกมาเนาะ ถอดเกิบป่ะนี่ <laughs> ถอดเกิบหลาแพ้ เดินนะคะ เดินเดินเดินไประวังตกด้วยนะคะ
ขออนุญาตนะคะ
จ้า มาแล้วพ่อแม่พี่น้อง สามถ้วยคุณเฮ็ดจั่งใดสิกินเบิด เจ้าของร้านเพิ่นคือใจดีแท้ให้ตั้งสามถ้วย แต่ถ้วยเดียวฟางก็กินบ่เบิดแล้วเด้อ
ก๋วยเตี๋ยวกระเพาะปลาแล้วก็ก๋วยจั๊บค่ะ
อ๋อจ้ะ
เดี๋ยวหนูเอาน้ำมาให้นะคะ
มาแหม่กินนำพี่บ่
เอาเลยค่ะ
<laughs> หาเพื่อนกินนะคะ บ่มีบ่มีหมู่ กินผู้เดียวนี่ก็โอ้ ได้หลายคักเนาะ
วันนี้มาถูกช่วงมากนะ
เนาะ มาถึกมื้อเนาะ
ทำไม่หมายถึงร้านฝนเมื่อวานฝนตกหนักมาก
อ๋อ แม่นแม่น
แต่ก่อน
เมื่อวานนี้ฝนตกตั้งสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนะคะ นอนบ่หลับเลยอะ ฟ้าก็ร้อง น้ำก็ท่วมเด้อค่ะนี่ มันสิท่วมแพแล้ว อ่ะ ถึงเวลากินแล้วพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อจ้าหลายเมนูหลาย อันนี้กระเพาะปลาเด้อจ้า แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยจั๊บ อาจจะเป็นก๋วยจั๊บเส้นหลอดแบบเส้นโบราณนะคะ กระเพาะปลา ร้านก็อยู่เส้นนี้เด้อค่ะ คันพี่น้องมาราชภัฏร้อยเอ็ดก็แวะเส้นนี้ เส้นที่สี่มาร้านกาแฟสามสี่ห้า แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเส้นถนนไปบ้านท่าม่วงนะคะ เป็นร้านมีแพนั่งอยู่ด้านข้างเลยค่ะ ขี่ผ่านมาก็จะเห็นมีแพแล้วก็มีแพปลาแพน้ำอยู่นี่เนาะค่ะ เมนูที่ฟางชอบที่สุดก็คือกระเพาะปลา มีน้ำเป๊ปซี่ด้วย โค้กด้วย โอ้ลืมไปว่ากินน้ำเย็นบ่ได้ เป็นประจำเดือนนะเทปก่อน ฟังเป็นประจำเดือนแล้วฟังกินนั่น เป็นเม้นแล้วกินน้ำเย็นบ่ได้เอ้าหลงบัดเนี่ย กินแล้วมันขึ้นหัว ปวดหัวเนาะค่ะ อืมมันไปอีกแล้ว กินมาโลด นิดเดียวบ่เป็นหยังหรอกเนาะ ก็เลยมื้อนี้ล่ะหาแนวสดกินร้อนๆนี่คือสิมีแฮงท้อง อืมกระเพาะปลาได้เยอะมากค่ะ เนี่ยถ้วยละสี่สิบบาทเด้อจ้ะ ราคาปกติ ราคาโปรโมชั่นก็คือทุกวันที่สิบสี่นะคะ ของเดือน เพิ่นฉลองมื้อเปิดร้านค่ะ เพิ่นจะจัดโปรโมชั่นให้ก็คือถ้วยละยี่สิบเก้าบาทเนาะ อืม แซ่บๆแซ่บๆ
ขออนุญาตนะ
โอ้
เอาบนนี้ลงล่างกันเลย
คือให้จานใหญ่แท้ ขอบคุณค่ะ พี่พี่น้อง โอ้ มาแม่มานั่งกินนะพี่
เอาอย่าง
<laughs> ตำปลาถาดใหญ่ๆค่ะ โอ้ใส่หลายอย่าง ไปก็จะกินเบิดเนาะมื้อเนี่ย <laughs> เจ้าของร้านเพิ่นก็ใจดีนะจ๊ะ ขอบคุณพี่เจ้าของร้านนะคะ ให้หลายคักเนาะ คนผู้เดียวก็สิกินเบิด <laughs> เบิ่งหุ่นนางเนี่ย <laughs> มามามาพี่น้อง โอ้ย โดนโดนเทื่อดอกจ่าออกมาร้านอาหารน่ะ อืม พี่จังถือเลขนี่แล้วมัน <laughs> อืม กินจนว่าพุ่นละห่อกลับบ้านก็กินบ่เบิดเด้อพี่น้องคันถ้วยละยี่สิบเก้าเนี่ย ลวกปาก จักสิกินอันไหนก่อนพี่น้อง หลายแนวหลาย ให้จะเครื่องท้องก่อน เดี๋ยวสิลองชิมเมนูอื่นอยู่ ฟังมาฟังมาสั่งแต่กระเพาะปลานะคะ บ่ค่อยกินก๋วยเตี๋ยวไก่แล้วก็บ่ค่อยกินก๋วยจั๊บ อันนี้พี่เราใจดี พี่เราใจดีมื้อนี้ลดราคา ถ้วยละยี่สิบเก้าบาท อืม กระเพาะปลาแน่นๆพี่น้อง โอ้ เบิ่งเด้อ อืม สุดยอด กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็สิเข้าป่าได้มื้อนี้ เที่ยวเมืองแล้วก็สิเที่ยวป่า อืม อืม กินบ่เบิดดอกพี่น้อง หลายปานนี้ อืม อืม มาถึงมือปานถึงเลขเด้อพี่น้อง <laughs> อืม เอาทีละเมนู แล้วไม่มีท้องใส่ อืม น้องเชโลก็ไปโรงเรียน โอ้ยเสียดายน้องเชโลบ่ได้มากินนำ คุณพ่อก็ไปทำงาน ยามมื้อเว็นน่ะ กินผู้เดียว หากินไปกินมัน <laughs> เลือดเพิ่นให้บักหลายเนาะ ขนาดกระเพาะปลาฟางมากินซุเทื่อฟางกินผู้เดียวก็กินบ่เบิดเด้อจ้ะ ไม่เคยกินเมนูนี้นะคะ ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวไก่ ปกติมากินแต่กระเพาะปลา มื้อนี้ เป็นเส้น เส้นเล็ก ก๋วยเตี๋ยวไก่เส้นเล็กนะคะ โปรโมชั่นวันนี้ยี่สิบเก้าบาทนะคะ เนี่ยแต่นี่ก็สิเยี่ยม <laughs> แต่นี่ก็สิบ่มีทองใส่ละเด้อค่ะ อืม ก๋วยเตี๋ยวไก่ก็อร่อยนะคะ ก๋วยจั๊บเสร็จมีตีนไก่มีน่องไก่ค่ะ นี่มีน่องไก่ โอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ย จับก็ได้ ชอบกินตอนสมัยเรียนค่ะ คิดพ้อตอนสมัยเรียน มักไปกินกระเพาะปลา อ่ะซิมตำบักหุ่งเด้อจ้ะ นี่เนี่ย ตำป่า อิ่มกระเพาะปลา อู้พี่น้อง มาตำปลาตำปลา โอ้ พูดล่ะ ใส่ซูแนวอร่อยพี่น้อง อืม <laughs> กินคนเดียวก็แซ่บคือเก่าเนี่ยล่ะ คันอาหารแซ่บบรรยากาศดีก็ได้ จำว่ามีพ่อแม่พี่น้องมานั่งกินนำกันคือเก่าหั้นล่ะ ยามพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มาฟางก็มีกำลังใจ ในการถ่ายถ่ายคลิปสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เห็นบ่ <laughs> ติดเสื้อเป็นซี้ล่ะ คันใช้ตะเกียบแบบ อันนี้กินบ่คักเด้อพี่น้อง มันต้องใช้มือจ้ะ แต่ว่าเกรงใจเพิ่นน่ะนะ อยากอาย คันสิใช้มือฮูบๆๆเอาก็ได้ ติดเสื้อข้อย <laughs> ใช้มือกินซะ อยู่บ้านก็ยังใช้มือดอก บ่เกรงใจแล้วเด้อบาดนี้ สิใช้มือหยุมแล้วเด้อ ห้านิ้วแล้วเด้อบาดนี้ อืม ยังดอกย้านลูกค้าบ่เข้าร้านเพิ่น <laughs> มันสิมากินคำสาสวดก็ได้พี่น้อง ฟังก็ยังร้อง อืม กินมะกอกด้วย อืม จักเอาท้องใส่มาใส่ อืม แซ่บ พี่น้อง คันไผอยากได้ location ร้าน เดี๋ยวฟางสิลงไว้ให้เนาะค่ะ แล้วก็บอกพิกัดร้านก็คือแถวแถวนี้มันอยู่ราชภัฏร้อยเอ็ด อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก่อนจะถึงบ้านท่าม่วงนะคะ อย่าลืมแวะร้านอยู่ฝั่งซ้ายมือ เนาะ ร้านไก่อบโอ่ง เดี๋ยวฟางซีลงชื่อร้านไว้ให้เนาะ พิกัดร้านไว้ให้ อ่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมและการติดตามมื้อนี้เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า เดี๋ยวฟางที่พาไปเที่ยวหม่องใหม่อีก แล้วก็ถ้ามีเมนูใดเด็ดๆ มีร้านใดเด็ดๆเดี๋ยวฟางสิมาแนะนำสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกนะคะ หรือว่ามีร้านใดเด็ดๆแนะนำฟางมาได้ ฟางที่เดินทางเลาะเที่ยวค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย แซ่บบ่โชค ลาภปากโชคดีอีกแล้วครับ แม่กินก๋วยเตี๋ยวบ่เบิด โชคดีก็รับเศษเลยค่ะ นี่โชคคือหมาจรจัดนะคะ ฟางเก็บมาเลี้ยงได้ประมาณเดือนกว่าแล้ว ตอนนี้กินข้าวแซ่บคัก ตอนแรกย่างเซเด้อค่ะ ตอนที่ยังมันยังบ่มีเจ้าของอะนะ ยังบ่ทันได้มาอยู่นำฟางนั่น ย่างเซเละๆๆๆๆหิวโซมาเลยค่ะ แต่ตัวนี้มันเป็นหมาขี้อ้อนแหม เราให้มันกินแล้วมันย่างมาหาขอบคุณเราแหมค่ะ มันรู้จักความน่ะนะ ฟางก็เลยแบบ อืม เอามันมาเลี้ยงก่อน สิโตนมัน มันน่ะรู้จักความอยู่ดอกก็เลยว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็กินง่ายค่ะหมาตัวนี้ มีหยังมาให้กินกินเบิดทุกแนว น้ำก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยว ข้าวซื่อๆก็กินค่ะ โชคดีแซ่บบ่โชคดีอร่อยไหม หืม กิน กำลังอ้วนแล้ว สุนัขจรจัด ทีนี้มันมีเจ้าของแล้วก็คือฟางเอามันมาเลี้ยงอะ เราก็ใส่ปลอกคอให้มัน เขาก็เริ่มปรับตัวอยู่นำเราได้ค่ะ กินอยู่นี่บ่ให้อดให้อยากดอก มื้อนี้ลาภปากมึง เจ้าของร้านเพิ่นใจดีเห็นบ่ เจ้าของร้านเพิ่นใจดี คนก็อิ่มหมาก็อิ่มเบิ่งติล่ะพี่น้อง ขอให้เจ้าของร้านเพิ่นร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ ขายของร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ